สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องยุคการค้าจีนเฟื่องฟูในไทยนะคะ เพื่อนๆคงสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และที่มาเป็นอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ความหมายของยุคการค้าจีนเฟื่องฟูนะคะ ช่วงเวลาที่การค้าระหว่างไทยกับจีน มีการเดินเรือสำเภาจีนเข้ามาค้าขายในไทยอย่างต่อเนื่อง มีการค้าขายไม่เพียงแค่แลกเปลี่ยนสินค้านะคะ แต่ยังไปสู่การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและผู้คนค่ะ ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ ยุคการค้าจีนเฟื่องฟูเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเด่นชัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยมีความมั่นคงและเป็นศูนย์กลางการค้าค่ะ ต่อมาแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไปในสมัยกรุงธนบุรีค่ะ และต้นกรุงรัตนโกสินทร์ทำให้มีความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนอย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ที่มาของยุคการค้าจีนเฟื่องฟูนะคะ ประเทศไทยตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมต่อการค้าทางทะเล อยู่บนเส้นทางเดินเรือสำคัญ จีนในขณะนั้นมีนโยบายส่งเสริมการค้าทางทะเล และส่งเรือสำเภาออกค้าขายขณะเดียวกัน ไทยมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ จึงดึงดูดพ่อค้าจีนให้เข้ามาค้าขายจำนวนมาก ลักษณะการค้านะคะ การค้าในยุคนี้เป็นการค้าทางทะเลเป็นหลัก พ่อค้าจีนเดินทางเข้ามาค้าขายในไทย และบางส่วนตั้งถิ่นฐานถาวร การค้าบางช่วงอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐ และมีการค้าขายในรูปแบบบรรณาการ ซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับจีนค่ะ สินค้าที่มีการค้าขายนะคะ จีนเนี่ยส่งสินค้าอุตสาหกรรมและหัตถกรรมค่ะ เช่น เครื่องถ้วยชาม ผ้าไหม และของใช้ต่างๆค่ะ ส่วนไทยเนี่ยส่งออกสินค้าเกษตรกรและทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ข้าว ไม้หอม ดีบุก น้ำตาล และอื่นๆค่ะ บทบาทของชาวจีนในไทยนะคะ ชาวจีนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในฐานะพ่อค้า คนกลางทางการค้าและแรงงานในด้านต่างๆ มีการตั้งชุมชนชาวจีนในไทย ทำให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ ทักษะ และวัฒนธรรมจีนเข้าสู่สังคมไทยค่ะ ผลกระทบด้านเศรษฐกิจนะคะ การค้าจีนเฟื่องฟูทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตเกิดเมืองท่าและแหล่งค้าขายสำคัญ รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการค้าขาย ส่งผลให้ประเทศมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลกระทบด้านสังคมและวัฒนธรรม คนไทยและชาวจีนอยู่ร่วมกันเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรม เช่น อาหาร ภาษา ประเพณี และความเชื่อบางอย่างซึ่งยังคงเห็นได้ในสังคมไทยจนถึงปัจจุบันค่ะ และความสำคัญของยุคการค้าจีนเฟื่องฟูนะคะ ยุคการค้าจีนเฟื่องฟูเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทย จีน ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทย และส่งผลต่อโครงสร้างทางการค้าและวัฒนธรรมของประเทศมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย